อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆ อรุณสวัสดิ์ใน Net Zero วิถีพึ่งพิงธรรมชาติ และการใช้ชีวิตที่ยั่งยืนสู่อิสรภาพนะครับ วันนี้ aladin ก็มา พบกับเพื่อนๆใน Net Zero ของเราแล้วครับ aladin ก็จะมาพบกับเพื่อนๆ อยู่เป็นประจำนะครับ อยู่เป็นประจำใน Net Zero ของเราเลยครับ <laughs> และนี่ก็เป็นบรรยากาศในธรรมชาติ ในสิ่งแวดล้อมใน Net Zero ของเราแล้วครับ ก็มา พบกับ เพื่อนๆใน บรรยากาศในยามเช้านี่แหละครับ ทุกๆเช้า aladin ก็จะมานะครับ มาเดิน อยู่ใน เขาเรียกนะครับ ใน Net Zero นะครับ ใน Net Zero Net Zero นี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของ การที่ aladin เนี่ยมาทำกิจกรรม มาทำเขาเรียกนะครับ ทำเขาเรียกสวนอัน ร่มรื่นนะครับ <laughs> นะครับ aladin ก็จะมาทำ สวนอันร่มรื่นในบริเวณที่มีขีดข้อจำกัดนะครับ <laughs> ขีดข้อจำกัดในเรื่องของอะไรนะครับ ของเรื่อง สภาพแวดล้อมนะครับ aladin ก็จะมาปรับปรุงให้เป็นสวนอันร่มรื่นนะครับ โดยที่ ความท้าทายของเรามันก็เหมือนกับเป็นเป้าหมายนะครับ สิ่งที่ยาก ยิ่งยากก็ยิ่งสนุกแหละครับเพื่อนๆนะครับ ในการที่เราจะทำอะไรที่มัน มีความยากมากขึ้นเนี่ยครับ เราก็ จะทำให้เราสนุก กับการทำกิจกรรมนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเป็นสิ่งที่ aladin ก็จะมานะครับทำกิจกรรมใน Net Zero นะครับ Net Zero ของเรา โดยที่เราก็ จะใช้หลักการนะครับมีหลักการในตัวของเราก็คือ รูปแบบที่เราทำนี้อาจจะ แตกต่างจากสิ่งที่คนอื่นเขา ได้เขาเรียกครับ ได้กระทำนะครับได้ลงมือทำ มาก่อนแล้วครับ และนี่ก็เป็นธรรมชาติใน Net Zero แหละครับ ที่เรายังจะต้อง ปรับปรุงแต่งนะครับปรุงแต่งนะครับ การปรุงแต่งนี้มันก็จะเป็นเรื่องของ นะครับ สิ่งที่เรา สมมุติขึ้นมานะครับสมมุติขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นไม้นะครับ นี่ก็เป็นไม้แดงนะครับไม้แดงที่ นี่ครับเพื่อนๆ เป็นต้นไม้แดงที่ aladin ได้นำมาปลูกนะครับ เป็นไม้ป่าเขาเรียกนะครับไม้ป่า นี่ครับเพื่อนๆเห็นครับ เป็นไม้ป่าที่ aladin มาปลูกในบริเวณที่มันเขาเรียกนะครับ มีดินในผืนดินที่เขามีความแห้งนะครับ แล้วก็ aladin ก็ได้สังเกตจาก นะครับ นี่ครับต้นไม้สักที่เขาขึ้นมานะครับขึ้นมา แล้วก็ นะครับ ส่วนไม้ผลเนี่ย ไม้ผลในบริเวณที่ใน Net Zero เราเนี่ยมัน ถ้าเป็นไม้ผลที่เป็นอย่างเช่น ไม้ผลที่เขา เรียกเลยครับมีความถนัดเลยครับ มีความถนัดในทางภาคใต้นะครับโอ้ที่เขาขึ้นได้ดีนะครับแต่พอมาที่ ใน อำเภอ นะครับ หนองหญ้าปล้องนะครับแล้วก็ ที่จังหวัดของเพชรบุรีนี่นะครับ มันก็ ค่อนข้างที่จะต้องใช้น้ำปริมาณมากนะครับ แต่ใน Net Zero ที่ aladin อยู่เนี่ยเขา เรียกครับ มีขอบเขตที่จำกัดในเรื่องของน้ำเลยครับเพื่อนๆ aladin ก็ไม่สามารถที่จะใช้ น้ำได้ปริมาณมาก aladin ก็ จึงต้องมาทำเขาเรียกนะครับด้วยความรัก ในธรรมชาติของ aladin ด้วยนะครับ จึงได้มาทำในแนวของ วิถีพึ่งพิงธรรมชาตินะครับ ซึ่ง นี่ครับเป็นต้นมะพร้าวที่ผ่านนะครับเขาเรียกนะครับ ผ่านฤดูกาลนะครับฤดูร้อนใน <laughs> เขาเรียกนะครับใน Net Zero นี่แหละครับโอ้ นี่ครับ นี่ก็เป็นต้นสักทองนะครับสักทองของเรานะครับ นะครับ นี่ใบเขาก็เวลานี่ฤดูฝนนะครับฤดูฝนมันก็ นะครับมันก็จะแตกใบมาใหม่นะครับ มันจะแตกบริเวณยอดนี่นะครับ เหมือนเขาก็ สะสมพลังงานไปที่ยอดของเขาแหละครับ เขาก็จะมีตุ่มๆ อันนี้ก็เป็นลักษณะในธรรมชาตินะครับธรรมชาติของที่นี่นะครับ ใน Net Zero ที่ aladin ทำก็จะบรรยายในเรื่องของธรรมชาตินะครับ สิ่งที่เราสังเกตนะครับสังเกตจากธรรมชาติ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการเริ่มต้นของเรานะครับในการที่เรา มาเขาเรียกครับ คล้ายๆปรุงแต่ง การปรุงแต่งของเราปรุงแต่งต้นไม้นะครับให้มันดีขึ้นนะครับดีขึ้น นะครับ แล้วก็ aladin ก็ เขาเรียกครับ เขาเรียกอะไรนะครับ อย่างถ้า AI นี่เขาเรียกอะไรนะครับ Artificial Intelligence เลยครับ <laughs> แต่ใน Net Zero นะครับ มันก็เป็นการปรุงแต่งของ aladin นะครับ ปรุงแต่งก็หมายถึงว่า มาเขาเรียกครับ มาเปลี่ยนแปลง นะครับ ทำให้มันเป็น เหมือนกับการจัดสวนนะครับจัดสวนของเรานะครับจัดสวนนะครับ ให้เป็น ในแบบที่เรามีความปรารถนานะครับแล้วก็สร้างความ ชุ่มชื้นแล้วก็ได้อากาศบริสุทธิ์นะครับ ก็เหมือนกับเราเนี่ยได้ เหมือนกับ เขาเรียกรักโลกนะครับ รักโลกของเรานะครับโดยที่เราก็มาปลูกต้นไม้มากขึ้นนะครับ ทำประเทศของเราเนี่ยให้มันมีสีเขียวเพิ่มขึ้นในอีกบริเวณหนึ่งนะครับโอ้ในจุดจุดหนึ่งนะครับ ในจุดจุดหนึ่งที่เราได้สร้างอะไรครับสีเขียวขึ้นมาครับ อาจจะเป็นจุดเล็กๆนะครับแต่ว่า ถ้ามันเป็น ถ้าเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ย มีความสามารถในการที่จะปลูกต้นไม้ ให้มากในบริเวณพื้นที่ของเราประเทศเราก็จะเป็นสีเขียวแล้วครับ <laughs> นะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่เหมือนกับ นักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวเขาก็อยากจะมาเที่ยวนะครับ แล้วก็พอมาเที่ยวเราก็จะมีในเรื่องของทรัพย์สินอะไรเนี่ยเข้ามาอีกนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นผลพลอยได้แหละครับ ผลพลอยได้ของเรานะครับ แต่ที่สำคัญในการที่ aladin มาทำ Net Zero วิถีพึ่งพิงธรรมชาตินี่แหละครับ ก็คือหลักการของการใช้ชีวิตนะครับ ซึ่งใน Net Zero ก็จะนำหลักการที่เขาเรียกครับหลักการในการใช้ชีวิตที่ aladin ได้นะครับ เหมือนกับเป็นการใช้ชีวิตของเรานะครับ ก็คือหนึ่งในเรื่องของอะไรนะครับ รักในสิ่งที่เราทำนะครับ รักในสิ่งที่เราทำ ทำในสิ่งที่เรารักนะครับสองก็คือการดูแลสุขภาพสี่ก็สองดูแลสุขภาพสามก็รักษาทรัพย์นะครับสี่ก็มีเวลานะครับ แล้วก็เราก็จะนำไปสู่อิสรภาพดังที่ aladin ตั้งชื่อหลักการของเราก็คือ Net Zero นะครับ Net Zero วิถีพึ่งพิงธรรมชาติ และการใช้ชีวิตที่ยั่งยืนสู่อิสรภาพนะครับ ในการที่เราจะทำเพจให้มันอะไรครับทำ Net Zero ของเราเนี่ยครับที่ให้มันอะไรครับคืบไปข้างหน้าแหละครับ <laughs> จากต้นไม้เล็กๆนะครับ aladin เนี่ยจากต้นไม้เล็กๆ ซึ่งได้ทดลองมา 2-3 ปีแล้วครับ แต่ว่าก็เจอนะครับ เจออุปสรรค เจอปัญหา เจออะไรอีกนะครับ เราก็แก้ๆกันไปนะครับ เหมือนกับเราได้ทำไปชิมไปนะครับ เพื่อนๆ <laughs> เหมือนกับเราได้ทำไปชิมไปอยู่ตลอดเวลานะครับ ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ โดยที่นำหลักการ 4 อย่างที่ aladin นะครับ ได้พูดกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ใน Net Zero เราก็จะพูดในเรื่องไม่หนีไปจากนี้แหละครับ แล้วก็ในการที่เราจากที่ aladin ได้ศึกษานะครับ ศึกษามาเราก็ aladin ก็จะพบว่านะครับ ในการที่เราจะพัฒนาเนี่ยเราจะต้องหาแบบอย่างนะครับ แบบอย่างในการที่จะมานะครับในการทำกิจกรรมของเรา แล้วก็การใช้ชีวิตของเรานะครับ ก็คือ สิ่งที่ aladin ศรัทธานะครับ แล้วก็มีความรักต่อพระองค์นะครับพระองค์ท่านนะครับก็คือ องค์รัชกาลที่ 9 นะครับ ในหลวงของเรา นะครับ aladin ก็ได้นำเอา หลักการของ องค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ยครับ มาเป็นแบบอย่าง ในการ เรียกครับ ดำเนินชีวิตแล้วก็ นะครับในหลักการของท่านเนี่ยครับ aladin ก็ได้เอามาปรับ มาใช้นะครับ ในชีวิตของเรานะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือ ในการปลูกต้นไม้นะครับในบริเวณ Net Zero นะครับ aladin ก็จะนะครับใช้หลักการของท่านมาชาโนบุ ฟุกุโอกะนะครับ ท่านมาชาโนบุฟุกุโอกะเนี่ยท่านก็เป็นเหมือนกับเป็นนักปราชญ์ในเรื่องของการเกษตร นะครับการเกษตรโดยเป็นทฤษฎีเกษตรแบบธรรมชาตินะครับ aladin ก็จะนำหลักในแนวทางของท่านมาใช้นะครับ ในการดูแลสุขภาพ เราก็จะใช้ ความสามารถของเราละครับ <laughs> ความสามารถของเราในการที่เราจะไปออกกำลังกายนะครับ ความสามารถของเราในการที่เราเนี่ย เล่นฟุตบอลมานะครับเล่นฟุตบอลมา เราก็จะใช้ แนวทางของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับ มาใช้ในการ ปฏิบัติตัวของเรานะครับในการที่ เราจะใช้ฟุตบอลของเราในการออกกำลังกายนะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งในเรื่องของ การรักษาทรัพย์นะครับการรักษาทรัพย์เนี่ย aladin ก็จะใช้แนวทางของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ แม้ว่าถึงเขาจะเป็นมหาเศรษฐีนะครับมหาเศรษฐี ที่เหมือนกับว่าโอ้โห มีปริมาณทรัพย์นี่มากมายนะครับแต่ว่าการที่เรานำเอาแนวความคิดของเขานะครับ แล้วก็การปฏิบัติตัวของเขา นะครับในเชิงธุรกิจเนี่ยแล้วก็มาปรับใช้ใน Net Zero ได้นะครับ มันก็ นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย อาจจะทำให้เรามีทรัพย์สินอะไรเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ และนี่ก็เป็นหลักการใน Net Zero ของเราโดยที่เราจะมา พึ่งพิง ธรรมชาติ นะครับในการที่เราสร้างสิ่งแวดล้อมของเรา ในบริเวณ Net Zero นี่นะครับ นะครับ Net Zero ของเรามันก็จะเป็น ในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือธรรมชาติที่เราเป็นอยู่ในที่บริเวณว่างๆนี่ก็ยังจะต้องปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ aladin ก็มาขุดสระเล็กๆนะครับ ขุดสระเล็กๆนะครับ นี่ครับเป็นสระเล็กๆนะครับแล้วก็ อาจจะกัก เก็บน้ำได้ปริมาณไม่มากนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับโอ้ นี่ก็เป็นสิ่งที่เรารักเราชอบนะครับเราก็ ทำมันในสิ่งที่เรารักนี่นะครับ ก็ทุกอย่างก็จะอยู่ในหลักการของเรานะครับ ก็มาพบกับเพื่อนๆนะครับใน Net Zero ในยามเช้านะครับก็ ใช้ชีวิตนะครับการใช้ชีวิตของเราก็ เมื่อเรา ถ้าเราอยู่กับธรรมชาติเนี่ยเราก็จะรู้นะครับรู้เราก็จะสังเกตนะครับ สังเกต บริบทต่างๆ ธรรมชาติตัวเราและก็ ธรรมชาติโอ้โหในทุกอย่างพอเราเข้าใจนะครับพอเราเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติเนี่ย เราก็จะทำงานทำกิจกรรมของเราเนี่ยอย่างมีความสุขนะครับ วันนี้ aladin ก็มา ทักทายเพื่อนๆใน Net Zero ในยามเช้าของเรานะครับ ในยามเช้าเราก็จะมี เพื่อนๆ ขับร้อง ขับบรรเลงเพลง ในธรรมชาตินี้แหละครับ นี่เป็นบรรยากาศในยามเช้านะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ในการใช้ชีวิต และก็ทำกิจกรรมของเราในทุกๆวันนะครับ วันนี้ aladin ก็มาทักทายเพื่อนๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ